แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แม่สมัครหรือยัง อ่า สมัครนะ <laughs> คือพระเดชพระคุณต้นเรื่องต้นคิดเรื่องธรรมทูตคฤหัสถ์ ที่จะ เชิดชูยกย่องญาติโยมที่เป็นธรรมทูต ที่ดูแลงานพระศาสนามาก่อนพระคุณเจ้า มาพระคุณเจ้าครับเตรียมตัวรับบิณฑบาต
ขอถวายความขอบคุณท่าน พระครู รัศวัฒน์ อาจารยคุณและก็ขอ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ อยากจะขอแก้ข่าวนิดนึง คือ เรื่องธรรมทูตคฤหัสถ์เนี่ยอาตมาไม่ได้เป็นคนคนคิดแต่ญาติโยมเป็นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเพิ่งจะนึกได้เพิ่งจะนึกได้ว่าอ๋อที่โยมเป็นอยู่แล้วเนี่ย ถูกปกปิดมาตลอด ถูกปกปิดมาตลอดก็เลยเพิ่งมานึกได้เมื่อสักประมาณห้าร้อย ห้าสิบแปด พอนึกได้ว่าโยมคือนักเผยแผ่พุทธศาสนาตัวจริงเนี่ยตัวจริงเสียงจริง แล้วก็ทำงานแล้วก็ได้ผลก็เลย พระธรรมทูตทั้งปวงเนี่ยพระสงฆ์ทั้งปวงทั่วโลกเลยนะ ก็เลย มาถึงเวลาที่จะยกย่อง ญาติโยมที่ทำงานเพื่อศาสนามาตลอดเนี่ยตลอดชีวิตเลยนะ แต่ยังไม่ได้รับการยกย่องเลยนะ คือ ก็เลยก็เลยจะมีการยกย่อง ประกาศยกย่องพระ ฆราวาสทั้งหลายที่ที่ทำงานเพื่อศาสนาเนี่ยก็เลยเกิดโครงการ ยกย่องขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่าธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธนี่อย่างญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ซึ่งในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยก็เป็น เป็นการจัดครั้งที่สามครั้งแรกจัดที่นอร์เวย์ครั้งที่สามก็จะมาจัดตรงนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นนี่ท่านไทยท่านใดที่ยังไม่ไม่เคยได้ยินคำนี้แล้วก็ มายังไม่เคยได้ยินแล้วก็ ในในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยพระสงฆ์ทั้งปวงพระธรรมทูตโดย วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพจัดสถานที่แล้วก็ เชิญญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมา มาร่วมในในในโอกาสวันนั้น แล้วก็จะได้ ประกาศ ได้มอบวุฒิบัตรให้กับคนที่มาเนี่ยนะว่าเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์ไม่ใช่มาเรียนมาแล้วก็รับวุฒิบัตรนะคือโยมเป็นมาแล้วล่ะเป็นมาตลอดชีวิตแล้วล่ะแล้วก็วันนั้นจะมารับวุฒิบัตร ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยส่วนในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็ฟังจากทาง วัดพุทธวิหารและก็ทาง ช่องทางที่ที่ทางวัดมี ก็คือทางเฟซบุ๊กทาง อะไรนี่อย่างอย่างเมื่อคืนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปบ้างแล้วเพราะงั้นก็ ถ้า ที่มาวันนี้ลงลงชื่อแล้วนะถ้าสมมตินะก็คงจะรับอีกไม่ได้เกินไม่เกินร้อยห้าสิบมั้ง แต่ถ้าเกิดตรงนี้แต่ถ้ายังไม่ลงก็ลงวันนี้เลยก็ติดต่อคุณบอยคุณจุ๊บแจงและทางวัด วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะขออนุโมทนาขอบคุณมาก
ใครอะไรลงชื่อคุณนาคลงชื่อ โยมแก้ว จริงคุณฝน พี่โยมเอมี่ลงชื่อโยมทิพย์ลงชื่ออะไร อ่าให้ลงชื่อนะ เอามีมีภารกิจใช่ไหม